อาถรรพ์ของพลอย ตอนที่สิบแปด เล่าเรื่องโดย คนหาพลอย สวัสดีครับ ผมจะเล่าต่อเลยนะครับ คืนแรกที่ผมมานอนที่นี่ผมยังไม่ทันได้นอนเลยครับ พวกคนงานที่อยู่ข้างนอกสิบกว่าคนก็มาเคาะห้องเรียกผมใหญ่เลย ผมถามว่ามีอะไร พวกเขาบอกว่านอนไม่ได้ผีหลอก ผมตกใจและหัวเราะ ผมถามว่าเป็นมุสลิมกลัวผีได้ไง พวกเขาบอกว่าหลังจากทำละหมาดแล้วก็นั่งคุยกัน ก่อนจะนอนตอนคุยกันอยู่ในแคมป์มีคนมาเขย่าแคมป์โยกเยกเลยนอนไม่ได้ ผมดูแล้วมีสิบกว่าคนหากนอนในห้องกับผมก็เต็มห้องเบียดกันแย่แน่ ผมเลยเอาหมอนกับผ้าห่มไปนอนกับพวกเขา ใกล้ๆจะหลับก็มีเสียงดังเหมือนใครเอาไม้มาเคาะข้างฝาเล่น ทุกคนก็นอนไม่หลับตื่นขึ้นมานั่งคุยกันอีก ผมปล่อยให้พวกเขานั่งคุยกัน ผมนอนหลับไปผมฝันเห็นมีคนนุ่งขาวห่มขาวมาเดินอยู่รอบๆแคมป์เต็มไปหมด ผมตกใจตื่นก็เห็นพวกคนงานกำลังนั่งคุยกันอยู่ ยังไม่มีใครกล้านอน ผมเดินออกมานอกแคมป์คุกเข่าลงที่พื้นดินหน้าแคมป์ ก้มกราบพระแม่ธรณีสามครั้ง อธิษฐานบอกเจ้าที่เจ้าทางบอกว่าหากพวกผมทำอะไรผิดไปก็ขอขมาอภัยด้วย และพวกผมขอนอนหลับเอาแรงพรุ่งนี้ต้องทำงานหนักกัน แล้วผมก็เดินเข้ามาในแคมป์บอกให้พวกคนงานนอนได้แล้วไม่มีอะไรแล้ว ผมไม่พยายามคิดอะไร เพราะไม่รู้ว่าผมหรือใครคนใดคนหนึ่งทำอะไรผิด แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ตื่นเช้าขึ้นมาพวกคนงานชอบใจผมใหญ่เลย พอช่วงประมาณบ่ายโมงมีคนขึ้นมาข้างบนมาคุยกับคนงานสักพักก็กลับไป ผมเดินไปถามหัวหน้าคนงานว่าใคร เขาตอบว่าคนแถวนี้แหละมาดูว่าเราทำอะไรกัน และคืนต่อมาพวกเราก็นอนกันตามปกติ ผมกลับมานอนในตัวอาคารสถานีคนเดียว พอผมใกล้จะหลับผมได้ยินเสียงคนพูดว่ากลับเมืองไทยเถอะลูก ผมไม่เคยกลัวเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว อย่างดีผมก็แค่ตกใจก่อนเท่านั้น พอผมตั้งสติได้ผมก็สามารถคุยกับผีได้ หากมีเวลาจะเล่าให้ฟังนะคุยกับผีแล้วสนุกมากอย่าไปกลัวผีนะครับ ของดีเลยแหละจะบอกให้แค่ตกใจก่อนตอนพบแค่นั้นแหละ ผมนอนคว่ำหน้าลงกับที่นอนแล้วถามว่าใคร มีเสียงตอบกลับมาอีกว่ากลับบ้านนะลูก ผมไม่ตอบผมกลับมานอนหงายในท่าผีตาย ผมจะอธิบายให้ฟังนะเดียวท่านจะไม่เข้าใจ ทุกคนสามารถทำดูได้รับรองเจอแน่ แต่อย่ากลัวนะ หากเราเจอเหตุการณ์แบบนี้และถ้าอยากคุยกับผีต้องนอนท่านี้ครับ นอนหงายเหยียดขาตรงเอามือสองข้างไว้บนอกเหมือนมัดตราสังคนตายไงครับ แล้วจะคุยกับผีรู้เรื่อง แต่ถ้าจะให้ผีกลัวก็ต้องนอนหงายเอามือเหยียดตรงๆทั้งสองมือ แต่ท่านี้เกือบจะทุกคนส่วนมากนอนไม่ค่อยหลับกันใช่ไหม ต่อนะพอผมนอนท่านี้แล้วผมเคลิ้มเคลิ้มเกือบจะหลับก็มีคนมาหาผมเต็มไปทั้งห้องเลย บอกผมว่ากลับบ้านนะลูกกลับบ้านนะลูก ในภวังค์ผมถามว่าทำไม พวกเขาไม่ตอบแต่เดินจากไป ผมตื่นขึ้นมานั่งคิดในใจอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นได้ วันรุ่งขึ้นประมาณเที่ยงชาวบ้านคนที่ขึ้นมาเมื่อวานก็เข้ามาอีก มาคุยกับหัวหน้าคนงาน สักพักหัวหน้าคนงานก็พามาหาผมบอกผมว่า เขาเป็นชาวบ้านแถวนั้นเอาพลอยมาขายนายจะซื้อไหม ผมถามว่าขอดูซิ เขาเอาออกจากกระเป๋ามาให้ผมดูผมหยิบมาดูเป็นผลึกทับทิมสีแดงยังไม่ได้เจียระไนสวยมาก ผมคิดในใจขนาดคงจะประมาณสามสิบกะรัตน่าจะได้ ขนาดยังไม่ได้เจียยังสวยใสขนาดนี้ แล้วเวลาเจียเสร็จคงสวยน่าดูผมถามว่าเท่าไหร่ เขาบอกราคาผมผมคิดในใจไม่ถูกไม่แพงเกินไปน่าซื้อไว้ ผมไม่ต่อราคาแต่ถามว่าเป็นพลอยของเขาเองหรือเปล่า เขายืนยันว่าใช่และบ้านเขาก็อยู่แถวนี้ แล้วเขาก็อธิบายให้หัวหน้าคนงานฟังว่าบ้านเขาอยู่ตรงไหน หากมีปัญหาเขารับประกัน ผมก็ซื้อไว้วันรุ่งขึ้นพอตอนเย็นก่อนผมจะเข้านอนมีรถกระบะวิ่งขึ้นมา มีผู้ชายห้าหกคนลงจากรถมาแล้วเดินตรงมาหาผม ในกระบะรถมีชาวบ้านที่เอาพลอยมาขายให้ผมนั่งอยู่ พวกเขาถามผมว่าซื้อพลอยไว้หรือ ผมบอกว่าใช่เขาบอกว่าขอซื้อคืน ผมเห็นท่าไม่ดีเลยเอาคืนเขาไป เขาส่งเงินให้ผมครบแล้วเดินกลับไปที่รถ มีเสียงปืนดังขึ้นสามนัดซ้อนๆ ผมมองไปที่คนเอาพลอยมาขายให้ผมฟุบลงไปกับพื้นรถ พวกเขาก่อนขับรถลงไปหันมาบอกผมว่า หากมีคนเอาพลอยมาขายอย่าซื้ออีกนะ พวกคนงานและผมตกใจกันใหญ่ผมคิดในใจผมทำบาปแล้วกระมัง ผมใจคอไม่ค่อยดีพวกคนงานเข้ามาปลอบใจผม และชวนให้ผมไปนอนที่แคมป์ผมนอนไม่ค่อยหลับทั้งคืนเลย ตอนเช้าผมบอกพวกคนงานและหัวหน้าคนงานว่า อย่าเล่าเรื่องนี้ให้ญี่ปุ่นฟังนะผมยังทำงานได้ไม่เป็นไร ทุกคนรับปากผม อีกสองวันต่อมามีข่าวว่านายกรัฐมนตรีถูกลอบสังหาร มีทหารในตัวเมืองและที่โรงแรมเต็มไปหมดเลย และพอรุ่งขึ้นอีกวันทหารก็ขึ้นมาอยู่กับพวกเราห้าคน ผมถามหัวหน้าคนงานว่าเกิดอะไรขึ้น เขาตอบว่านายกรัฐมนตรีถูกลอบสังหาร ทางรัฐบาลสงสัยชนกลุ่มน้อยแบ่งแยกดินแดนพวกนี้ เลยส่งทหารมาช่วยดูแลพวกเราเพราะกลัวเราจะถูกทำร้าย อีกหนึ่งอาทิตย์ต่อมาเกิดฝนตกหนักมากติดต่อกันสามวัน พวกเราทำงานกันไม่ได้เลย พอฝนหายมีข่าวว่าเหมืองพลอยข้างล่างถูกดินถล่ม ทับคนตายเกือบสามสิบคน ผมและคนงานเอากล้องไปส่องดูด้านล่าง ก็เป็นตามข่าวจริงๆ ฝนตกหยุดหยุดหายหายเกือบทุกวันญี่ปุ่นไม่ยอมขึ้นมาช่วยทำงาน พอขึ้นมาก็เอาข่าวมาบอกว่าห่างจากที่นี่ไปประมาณสิบกว่ากิโล มีชนกลุ่มน้อยถูกฆ่าตายไปเกือบร้อยคน ทางการส่งทหารเข้าไปหลายพันคนเพื่อตามล่าตัวคนบงการลอบสังหาร อีกสองวันหากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นอาจต้องปิดบริษัทชั่วคราวก่อน ผมคำนวณงานของผมในใจหากไม่มีอะไรเกิดขึ้นงานของผมไม่เกินห้าวันน่าจะแล้วเสร็จ ฝนตกหยุดหยุดหายหายอีก ญี่ปุ่นลงไปรอดูสถานการณ์อยู่ที่โรงแรม ผมให้คนขับรถซื้ออาหารมาตุนไว้ให้ผมข้างบนนี้อีก เช้าวันรุ่งขึ้นเมฆตั้งเค้ามีลมพัดมาอีกฝนทำท่าจะตกลงมาอีก ผมเดินไปที่ลานกว้างหน้าตัวอาคารสถานี ยืนหลับตานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพ และพระแม่ธรณีพระแม่คงคาพระพิรุณพระพายและลืมตาแหงนหน้าขึ้นมองฟ้า อธิษฐานในใจว่าขอท่านจงไปทางอื่นก่อนลูกตั้งใจจะทำงานให้เสร็จ บุญกุศลที่ได้ทำมาขอยกให้ท่านชั่วพริบตาเดียวลมเริ่มเปลี่ยนทิศทาง เมฆเริ่มเคลื่อนตัวไปตามลม พวกคนงานเดินมาที่ผมแหงนหน้ามองก้อนเมฆ แล้วนั่งคุกเข่าลงกับพื้นทำละหมาดตามศาสนาของพวกเขา พวกเราทำงานกันต่ออีกสี่วันแต่ละวันอากาศไม่เคยร้อนเลยกลับสดชื่นเย็นสบาย พวกคนงานทำงานกันด้วยความขยันแบบไม่ค่อยพูดอะไรมากเลย ผมไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร แต่แววตาของทุกคนก็แสดงออกมาด้วยความตื้นตันใจจนงานแล้วเสร็จ ก่อนที่จะเก็บของกลับเพียงหนึ่งวัน ตอนเย็นวันนั้นคนงานเดินมาบอกว่ามีพระธุดงค์มาปักกรดอยู่ใกล้ๆทางขึ้นเขา ผมดีใจรีบลงไปดูพบท่านนั่งอยู่หน้ากรดผมเข้าไปกราบท่าน แล้วถามท่านว่าเป็นพระไทยหรือเปล่า ท่านตอบเป็นภาษาไทยว่าใช่ ผมถามว่าเมืองนี้ไม่มีศาสนาพุทธท่านเดินธุดงค์มาได้อย่างไร ท่านบอกว่าท่านอยู่อินเดียมานานแล้ว ธุดงค์ตามรอยพระบาทพระพุทธเจ้า ในสมัยพระพุทธองค์แถวแถวนี้เป็นดินแดนพระพุทธศาสนามาก่อน ท่านมาจากเมืองไทยหลายปีแล้ว ผมดูท่าทางท่านสงบนิ่งมากท่านไม่มีอะไรติดตัวมามาก นอกจากบาตรย่ามกรดและจีวรเครื่องนุ่งห่มของพระเท่านั้น ผมถามท่านว่าผมมีรถเข้าไปในตัวเมืองได้ ท่านขาดเหลืออะไรหรือเปล่าผมจะจัดการให้ ท่านตอบว่าท่านก็เพิ่งออกมาจากตัวเมือง ผมเลยบอกท่านไปว่าพรุ่งนี้ผมจะทำอาหารมาถวาย ท่านบอกว่าอย่าได้เดือดร้อนแล้วแต่สะดวก ผมดูท่าทางท่านสงบนิ่งมากเลยไม่กล้าถามอะไร และก็แปลกท่านไม่ถามอะไรผมเลย ผมเลยต้องรีบขอตัวกลับ ผมกลับมาที่สถานีกะว่าจะลงไปซื้อของที่ตัวเมือง พบว่ารถไม่อยู่แล้ว คนขับรถลงไปกับญี่ปุ่นแล้ว ผมแปลกใจทำไมผมไม่ได้ยินเสียงรถ เพราะผมก็เดินขึ้นมาตามทางปกติ หรือตอนที่ผมนั่งคุยอยู่กับพระแต่ผมก็น่าจะเห็นรถบ้าง ผมรีบเดินไปดูตรงที่ผมทำอาหารผมมีเหลือแต่บะหมี่แห้งสองห่อเอง ของอย่างอื่นก็หมดแล้ว จะไปขอพวกคนงานก็เดี๋ยวพวกเขาไม่พอกินและผมยังเอาไปให้พระอีก ผมคิดในใจตอนเช้าต้มบะหมี่ให้ท่านก็แล้วกัน ก่อนนอนผมก็ไม่ได้กินอะไรเลย ตอนเช้าผมรีบลุกขึ้นมาแต่งตัวต้มบะหมี่จะนำไปถวายพระ คนงานก็เดินมาหาผมเอาเนื้อเค็มย่างมาให้ผมพร้อมข้าวห่อหนึ่ง ถามผมว่าจะเอาอาหารไปให้พระหรือ ผมบอกว่าใช่ เขาบอกว่าเขาฝากไปด้วย ผมรับมาด้วยความดีใจและขอบคุณเขา เขามองหน้าผมแล้วยิ้มให้ ผมคิดในใจพวกเขาช่างมีน้ำใจถึงแม้จะคนละศาสนาก็ยังไม่ปล่อยให้อดอยาก ผมเอาบะหมี่ใส่ถ้วยพร้อมข้าวและเนื้อย่างและน้ำขวดหนึ่งลงมาถวายท่าน พอมาถึงก็พบท่านนั่งรออยู่พอดี ท่านเอาบาตรมาตั้งตรงหน้า ผมเอาอาหารถวายท่าน ก่อนท่านจะฉันท่านได้สวดมนต์ก่อน ผมได้แต่นั่งพนมมือมองดูท่าน แค่ชั่วอึดใจเดียวท่านก็สวดมนต์เสร็จ